จอดก่อนนะก็จอดก่อนปี
จอดที่อย่างอ่ะ
ใช่เดี๋ยวน้องจะลืมโทรศัพท์ให้น้องกำ
ฟังกับฟังจะไปงานเนี่ย โทรศัพท์อย่าง
ซื้อเลขให้น้องกำ
โอ้ยหวยจะออกวันพุธก็จะซื้อละ
อ่ะ นี่นี่เลขนี้
มีอย่างเลขอะอย่าง
เลขเนี้ย
ซื้อเลขนี้กะเออเลขแรกนี้ได้อยู่สองสามสี่ห้าหกเนี่ยบัดได้เจ้า
เจ้า มันนี่หยัง
เจ้ามือป้นอันในห้าตัวเนี่ย
อันคืออย่างปี
เลขเจ้ามือป้นอ่านป้นมารับแตงถ้าแตงเนี่ยถ้ามึงถูกป้นจะจ่ายเกิ่งเดียวอีล่า
ใจเกินเดียวหอมอ
เกิ่งเดียวกับป้นบอกมาแล้วเนี่ยเลขเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาได้พี่มันจะได้อย่างเด้อเออ
มันมีปัญหาอย่างเลขเนี่ย
ก็เลขมันดัง
ดังอี้
เลขมันดังเลขป้นเล่าป้นลือกัน
น้องยังไม่ได้ยินเสียงพี่
มันไปใจดังฟังกระดาษอีโอเดสอีเจ็ดสิบ
พี่สาวสองพันอู้บ่หูเรื่องกับเลขมันดังก็ฟังมันไม่ได้ยิน
เลขดังคือเลขป้นมาห้าแตงป้นเกงว่ามันจะออกเจ้ามือป้นเกงกันเนี่ย
แล้วปีมีส่วนได้ส่วนเสียก่อนเนี่ย
ไม่ได้ว่าไปเลย
อย่ามาขึ้นเสียงสูง
อีนี่มึงว่ากู กูได้เปอร์เซ็นต์น้อยเดียวแต่นะมึงก็เอากูไปเกี่ยวข้องเลยเนอะ
และซื้อได้ก่อเลขอันน่ะ
ซื้อได้แต่เจ้ามือป้นจะจ่ายเกิ่งเดียวมึงจะซื้อก่อน
จ่ายเกิงเดียว
จ่ายเกิ่งเดียว
อันน้องซื้อเกิงเดียวพี่
มึงจะซื้อเกิ่งเดียวเกิ่งเดียวอะอย่างของมึงเนี่ยงง
เจ้า กับเปิ้นจ่ายเกิงเดียวน้องก็ซื้อเกิงเดียวนะกา
อีบ้า มึงซื้อเกิ่งเดียวแล้วกูจะเขียนไงครึ่งเดียวอี
กับครึ่งเดียวนะกา
เจ้ามือจ่ายเกิ่งเดียวมึงจะซื้อเกิ่งเดียวโอ้ยมึงอย่างใดล้ำเหลือเนี่ยโอเดสพารากูมีไหนเนี่ยกูเจ็บหัวเฮ้ย
พี่สาว
โอ้ยก็นี่อย่าง
ก็เปิ้นจ่ายเกิงเดียวก็จะซื้อเกิงเดียว
ก็แม่นแล้วจ่ายเกิ่งเดียวแต่มึงซื้อเกิ่งเดียวเนี่ยกูบอกเข้าใจมึง
บ่ได้ถ้าเปิ้นจ่ายเต็มก็ซื้อเต็มอันนี้เปิ้นจ่ายเกิงเดียวน้องก็จะซื้อเกิงเดียว
กูบอกเข้าใจมึงอีก
ซื้อเกิงเดียว
มึงเข้าใจกูเจ็บหัว
เออน้องจะซื้อเกิงเดียว
ซื้อเกิ่งเดียวอย่างใดเนี่ย
น้องจะซื้อเกิงเดียว
กูจะไปแล้วบักเกิ่งเดียวเกิ่งเดียวแล้วเว้ยไปมึงจะไปซื้อที่ไหนก็ไปเถอะ
ซื้อให้น้องก่อนน้องจะซื้อเกิงเดียว
ก็มึงที่เชื่อใจกูจะกกูบอกแล้วว่าจะจ่ายเกิ่งเดียว
กระจายเกิงเดียวก็ซื้อเกิงเดียวพี่
กูบอกเข้าใจกับซื้อเกิ่งเดียวมึงไม่ยังมาซื้อไม่ซื้อตัวตั้งแต่ก็ซื้อมึงยังมาเกิ่งเดียว
ถ้าจ่ายเต็มก็ซื้อเต็มแต่ถ้าจ่ายเกิงเดียวน้องจะเอาเกิงเดียวพี่
กูกำลังคาญอีเฮ้ย
พี่สาวเอาเกิงเดียว
โอ้โหเรื่องอีโอเดสอีเจ็ดสิบ
พี่สั่งพันนะโอ้โหเรื่องน้องจะเอาเกิงเดียว
อืม ใช่